ผมพินิจนิติมงคลวานอายุ 67 ปีมาจากนครราชสีมาครับ เขาสนใจเกี่ยวกับสุขภาพครับ ผมก็เป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วแต่มีปัญหาว่าเอ๊ะ ทำไมร่างกายเรามันไม่ค่อยแข็งแรงนะเลยได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการปรุงอาหาร แบบไม่ใส่เนื้อสัตว์เพราะผมปกติใช้ใส่เนื้อสัตว์อยู่แล้วเรามาทานแบบที่ไม่ใส่เนื้อสัตว์เอ๊ะก็อร่อยนะเดี๋ยวจะกลับไป ทำเองที่บ้านครับ ได้ครับชอบครับอร่อยครับ ก็ ผมชอบบรรยากาศครับที่นี่เป็นธรรมชาติมาก แล้วห้องนอนห้องอะไรห้องน้ำสะอาดมากสะอาดมากพนักงานก็ต้อนรับดีดูแลดี ก็ชอบหลายๆอย่างครับก็มีจะพาทำ โยคะนั่งสมาธิแล้วก็ไทเก๊กเนี่ยก็ชอบ แล้วก็พาเดิน เอาแก้วไว้บนหัวเดินให้เราเป็นคนมีการทรงตัวให้เรามีสมาธิขึ้นครับ ได้ความรู้เยอะครับ ครับควรจะมาครับเพราะค่าคอร์สนี้ก็ไม่แพงครับถ้าเราไม่สบายหรือป่วยเราไปหาหมอนี่จะแพงกว่านี้มากหลายสิบเท่าเลยครับมาเถอะครับ เพื่อร่างกายเราจะได้แข็งแรง